สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Long Klon มีบทกลอนสำหรับอวยพรวันเกิดมาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไงกันนั้นไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ ขออวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิด พรประเสริฐจากทั่วทิศประสิทธิ์ผล คุณพระศรีรัตนตรัยบันดาลดล มิ่งมงคลรุ่งเรืองตลอดไป วันเกิดนี้ขอโชคดีมีแด่เจ้า มากเงินทองไหลเข้าไม่ขาดสาย มากพลังทั้งจิตใจและร่างกาย มากชื่อเสียงเลื่องลือไกล สุขทวี สุขสันต์วันเกิดนะคนดี เป็นเศรษฐีรวยล้นเงินเป็นถัง มีความสุขแข็งแรงทรงพลัง สมใจหวังทุกประการทุกวันคืน วันเกิดนี้ขอคนดีมีความสุข ให้ความทุกข์ห่างหายมลายหนี เหล่าทวยเทพร่วมบันดาลพรดีๆ ให้เธอมีความสุขตลอดไป ขออวยพรวันเกิดให้เป็นสุข ความสนุกแวะเวียนเยี่ยมเยียนหา ให้ผู้ใหญ่เอ็นดูรักเมตตา ทำการค้าสิ่งใด ให้ปังปัง ขออวยพรให้แคล้วคลาดให้ปลอดภัย คิดสิ่งใด ก็ให้สมปรารถนา ขอให้มีความสุขทุกทิวา เงินไหลกองทองไหลมาได้ดั่งใจ จบลงไปแล้วค่ะสำหรับบทกลอนที่ใช้สำหรับการอวยพรวันเกิดของเราใน อี พี นี้ค่ะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆและคงจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ